สวัสดีครับ ปืนมาให้ชมครับ ผาสั่นตอก 80 เซน ยิงลูกเหล็ก ไม้สวยๆเลยครับ ติดหมอกมีตา ตาไม้งามๆครับ เคลือบแลกเกอร์ด้านนะครับ เวลาเรายิงเราไปสั่น มันบ่ค่อยมื่นมือครับ ถืกหมอกถืกหยังก็บ่ค่อยมื่นครับ ก็แล้วแต่ผู้มักคือกันครับ ตัวนี้จะยิงลูกเหล็ก ไกมีเซฟ ไกนี่ผมตัดออกนะครับ มันยาวโพด แต่งได้ทรงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ